วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น โอเค
เดี๋ยวจะหั่นทีนี้
จะมาซอยเนื้อ
เดี๋ยวนะคะนี่ นี่
แล้วก็ลวกลูกชิ้นอยู่
บ่ได้บ่ไว้หลาย โอ้ โอ้ เปื่อยนะมาพูดแท้ มาเด้อพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นกันเนื้อเปื่อย กำลังซอยเนื้อจ้า กำลังหั่นเนื้อเปื่อยที่ตุนตุนไว้นะ
อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
ตุนแต่เมื่อวานนี้เมื่อแลง วันนี้ตอนเย็นๆก็มาทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวกิน ผักเว้ย อืม เดี๋ยวนะคะไส้
ไส้อ่อนบ่
เออ แซ่บด้วยนี่ ยาวเลย เราก็จะลวกเส้นใส่ ให้ลูกสาวกับ พ่อสะก้อนถ้วยเนี่ยถ้วยนี่ไม่เสียเอาดอก ถ้วยเนี่ย อู้ พูดนะ อืมตัวเธอยังอ่ะกินเข้าไป
อ้าว อันนี้เนื้อนี่
เนื้ออันนี้เนื้อเนี่ยเปื่อยดีดี
เมื่อกี้กระเพาะ
อืม ลวกเส้นนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ หั่นทีนี้แล้ว เนื้อมันเปื่อยดีดีพุ่นนะ
เนื้อจุกจุก
อืม จุกตัว ลวกเส้นไม่ต้องใส่หลาย เด้ง
อยู่ตรงนี้
เอาไว้
นี่อะไร
เนี่ยก็ไม่รู้ผ้าขี้ริ้ว
เหมือนตก
หอม
อืม
เดี๋ยวจงแบ่งให้แม่ เป็นสามถ้วย เดี๋ยวทีนี้ลูกชิ้นนะจ๊ะ โอ้ ลูกชิ้นสุกแล้วมั้ง เนาะ
อืมสุกแล้ว
เดี๋ยวนะจ๊ะ ใส่ไว้ต่างหากเลย
อืม
มีลูกชิ้นหมู แซ่บยี่ห้อนี้
ลูกชิ้น มาละถุงลูกชิ้น พ่อเส้นยัง
แซ่บแล้วเนาะ
เอาพ่อเอาถ้วยอะไร
ไปกับรถเป็นยังไง
โอ้ยเอาถ้วยเยอะๆอะ
น้ำแซ่บ
พอแล้วเนี่ย
ๆจ้ะ
อืม
ใส่เส้นน้อยๆบ่ได้ใส่หลายเด้
ต้องเอาถ้วยพอก่อน
เออ
เพิ่มเส้นอ่ะ
หมอนี่สิให้บิน
จะเอาบะหมี่
<laughs> เอาเหรอให้แม่ก็ได้นะ
นี่มันเฮ็ดแบบนี้กันนะ
โอเคเดี๋ยว
ไปนะ
อืม อืมแล้วก็ลวกผัก ดิ เอาผักบุ้งใส่นะ
อืม
ถั่วงอกไม่มี ถั่วงอกหมด มันขำอ่ะ
อืม
โอ้มันจะกินเบิดมันยังมาหลายแท้ ขนาดซื้อมาน้อยๆเลยเนาะ เห็นไหมคะ
นี่ก็จะเป็นซุป
น้ำมันร้อนๆถึงอร่อย เดี๋ยวแม่ลวกให้เบนด้วยใช่ไหม
อืมอืมใช่ มีแค่ผักพอ อุ๊ยเดือดแล้ว
เดือดเดือด
อืมอืม
เดี๋ยวหม้อก็เดือด นี่มันต้องได้ทำยังไงก่อนเนี่ย
ก้อนเดียว โอ้ย อ่าฮะ ลวกเลย
โอ้โหได้แยก
เป็นไร
ไม่ต้องลวกสุกเยอะหรอกไม่อร่อย โอ้
เอา
ดิ เป็นแต่แสบตัวนี้เสียงหน่อย
ใช่
อืม เอายัง
แล้ว
เอาแล้วบอก สุกก็ยัง โอ้ยเจอแล้ว
โอ
นี่ของเบน
้ แม่มันเดือนแล้ว แม่ให้พ่อก่อนก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นนะจ๊ะ ลูกชิ้นจ้ะ เอากี่ลูกจ๊ะ
พอแล้วพอแล้ว
มา อันนี้ของเบนนะให้พ่อก่อนบอก
อืมให้พ่อก็ได้
ให้พ่อก่อนใช่ไหม
อือฮึ
เอาอันนี้ให้พ่อ
ให้ให้เอง
พ่อลูกชิ้นจังหน่อย เอาเลยติ ลูกชิ้นแสบได้เจ้าเนี่ย
อืม
อืมเอา
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโฮมเมด
เอาไม่ต้องเอาน้ำเยอะ
อ่ะ อ่ะพ่อปรุง
เอาจานมาลอง
ปรุงโชว์
อืม เอา พริกไทย หอมเจียวทำเองครับ ตามใจฉัน
พริกอ่ะ อืม
โอ้
พริกเนื้อสองพริกแบบ
น้ำมันร้อนอย่างแสบตัว
น้ำพริก
อืม
อือฮึ คนโชว์หน่อย
อืม อ่ะ
อืมหอมหอม
นั่นแหละ ผมละไทยซอกเราก็นกต้องมาสักนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้
อือหื
โอเค
อ
สิบเท่าไหร่ ประมาณสิบห้า
โอ้โหอร่อยที่สุดเลยเอาพอ
ไป
ไปไหม
ได้
อืม
ผ่าน
โอ
ต่อไป้
แซ่บบ่จ้า
คิว คุณแม่
คั่วถั่วเองนะจ๊ะ
ไป
บาย แม่มา
มาแม่มา
นี่ของแม่
อืม นี่ของแม่นะคะ ไม่เจอ มัก
อือฮึ
พริกไทยแต่แม่ไม่กินพริก
แม่ไม่ต้องใส่พริก
โอเค
โอเค อันนี้แบบไม่มีพริก
กินพริกไม่ได้ <coughs> แสบท้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้าทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ
อืม
น้องหน่อยพากินพาเที่ยวมาด้วยจ้ากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่ก็ใส่สิ
อืม
อือหือโอเค
อืม
บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย